ช่วง Market Think สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
พี่ตุ้มคะวันนี้ Market Think มาเล่าเรื่องอะไรดีคะ
เป็นเรื่องน้ำส้มคั้นครับ
โอ้มินก็สงสัยว่าพี่ตุ้มหิวน้ำหรอ <laughs> ถึงเอาน้ำส้มมาวาง
<laughs> คือตามติน้ำส้มคั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากเลยเป็นสินค้าปกติธรรมดาแต่มีซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสครับชื่ออินเตอร์มาเช่เขาทำให้น้ำส้มคั้นธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ คืออินเตอร์มาเช่เนี่ยเขาขายน้ำส้มคั้น
ครับเขาตั้งคำถามง่ายๆครับมิ้นว่าน้ำส้มอะไรดีที่สุด
น้ำส้มอะไรดีที่สุดก็ต้องเป็นน้ำส้มที่สด
ใช่ครับน้ำส้มคั้นที่สดที่สุดแต่ประเด็นสำคัญคือเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำส้มคั้นมันสดเรา
ก็ดูว่า best before เมื่อไหร่ว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่
ส่วนใหญ่จะรู้กันเป็นวันๆใช่ไหมครับว่าน้ำส้มเนี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาผลิตเมื่อไหร่น้ำส้มเนี่ยที่สดที่สุดคือน้ำส้มที่คั้นสดๆในเวลาไม่นานแล้วเราก็ดื่มเลยเขาก็เลยทำสินค้าตัวหนึ่งเป็นน้ำส้มอย่างนี้นะครับสินค้าตามปกติทั่วไปเนี่ยแบรนด์ของมันเนี่ยจะต้องยึดว่ามีแบรนด์นี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เปลี่ยนแปลงทุกนาที
แบรนด์เปลี่ยนแปลงทุกนาที
คือเขาบอกเวลาการผลิตครับถ้าดูในภาพก็จะเห็นว่าเวลาเขาคั้นออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับเขาคั้นออกมาปั๊บก็จะมีสติ๊กเกอร์ติด เก้าโมงสามสิบเจ็ด เก้าโมงสามสิบแปด
อ๋อคือว่าถ้าผลิตเมื่อไหร่ก็คือชื่อแบรนด์ก็เป็นชื่อนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ไปวางขายเป็นช่วงๆช่วงเช้าขายได้ประมาณหนึ่งร้อยขวดเขาก็ผลิตประมาณร้อยกว่าขวดแล้วพอช่วงบ่ายขายดีเขาก็ผลิตช่วงบ่ายเขาไม่มีผลิตช่วงเช้าเพื่อขายบ่ายเพราะเขาเชื่อว่าน้ำส้มที่ดีที่สุดคือน้ำส้มที่คั้นสดที่สุดและนี่คือจุดขายของเขา
ค่ะ อ๋อแล้วคนที่ไปซื้อก็คือรู้เลยว่าขวดเนี้ยสดที่สุดณเวลานั้นที่เขาซื้อได้
ใช่ครับ ผลิตเวลาเท่าไหร่เขาหยิบได้ตามนั้นเลยปรากฏว่าเขาทำที่นี่นะครับประสบความสำเร็จมากเลย
ค่ะ
ยอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ สี่พันหกร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือมันกลายเป็นแคมเปญที่ดังมากของของฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ทำรายได้เข้ากับซูเปอร์มาร์เก็ตสูงมากเขาสามารถทำให้ทำให้คนที่เดินเข้ามาเพื่อจะซื้อน้ำส้มนี้ทำให้ traffic หรือยอดคนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่สูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าแค่การเปลี่ยนชื่อแบรนด์
ครับ
ทุกนาทีเท่านั้นเอง ไอเดียนี้น่าสนใจมากนะคะพี่ตุ้มอย่างน้ำส้มเนี่ยคือเป็นเรื่องความความสด
ครับ
ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ใช้ความสดเหมือนกัน
ใช่ครับเช่น
เออน้ำแอปเปิ้ล น้ำฝรั่ง
อ๋อ
น้ำมะม่วง
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
แต่มุมของผมคือว่าถ้าทุกทุกธุรกิจในเมืองไทยนะครับลองเอาไอเดียนี้ไปใช้สิ่งเดียวกันสามารถสร้างความแตกต่างได้